สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับเฉลยข้อสอบจริงครับกพปีหกสามครับ ใน part ที่สิบแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนก็ใครยังไม่ดู part ที่หนึ่งถึง part ที่เก้าครับ อี พี หนึ่งถึง อี พี เก้า แนะนำให้ไปดูครับนักเรียน เพราะว่าครูสอนไม่ได้เฉลยอย่างเดียวครับ ครูแนะนำวิธีการคิด และบอกสูตรและบอกเทคนิคหลายๆอย่าง บอกข้อดีข้อเสีย บอกวิธีการปูพื้นฐานทั้งหมดเนาะ ดังนั้นแต่ละคลิปของครูครับ ครูไม่ได้เพียงแค่บอกว่ามันตอบอะไร ครูบอกทั้งหมดว่ามันคิดยังไง แล้ววิธีคิดแบบไหนคิดดี หรือวิธีคิดแบบไหนคิดช้า โอเคนะครับ ไปติดตามครูให้ครบทุกคลิป นักเรียนจะได้พื้นฐานคณิตไปสอบด้วย โอเคนะครับนักเรียน มาในวันนี้เป็น อี พี ที่สิบ ก็เป็นข้อเปอร์เซ็นต์ง่ายๆที่หลายๆคนมองข้ามไปคิดว่ามันยากใช่ไหมครับนักเรียน จริงๆครูบอกได้เลยครับ เรื่องนี้อยู่ในป หก ครับ เนื้อหาป หก ป หก ในเรื่องบทประยุกต์ลองไปดูได้ครับ คณิตศาสตร์ที่ครูย้ำบ่อยๆว่าเล่มม่วง และครูก็แจกด้วยใช่ไหมครับนักเรียนไปโหลดกันได้ครับ ป หก เนี่ยครับ ป หก เรื่องบทประยุกต์ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์พวกนี้ให้นักเรียนได้ลองฝึกคิดแล้วนักเรียนจะรู้ว่าข้อนี้มันไม่ได้ยากเลย ไปเริ่มกันครับนักเรียน ครูจะสอนช้าๆนะครับ โจทย์บอกว่าร้านค้าติดป้ายราคา ติดป้ายราคาไว้โดยคิดกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนักเรียนตีความจากตรงนี้ก่อนครับ ติดป้ายราคาโดยคิดกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร มาดูครูนะครับ แสดงว่าคิดกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนก็ต้องมองว่าทุนราคาทุน ครูเขียนอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เรียนสั้นๆ ทุน หนึ่งร้อย บาท ใช่ไหมครับ เราต้องการกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าต้องติด ต้องติดป้ายราคา ต้องติดป้ายราคาไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ใช่หรือไม่ หลักการประถมง่ายๆเลยนักเรียน ก็เงินเรามี หนึ่งร้อย บาท จะได้กำไร สี่สิบ บาท ก็คือ สี่สิบ บาทจาก หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ ก็ต้องขาย หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท นี่คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่า สี่สิบ จาก หนึ่งร้อย ใช่ไหม แต่เขาบอกว่าต้องการติดป้ายให้ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือนักเรียนต้องติดป้าย หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ครูสอนนี้เข้าใจไหมครับ ถ้านักเรียนติดป้าย สี่สิบ บาท อ่ะ ครูทำให้ดูจะได้เข้าใจลึกซึ้ง ถ้านักเรียนติดป้าย สี่สิบ บาท ก็ขาดทุนสิ เพราะว่าต้นทุนมันมาร้อยหนึ่งแล้วอ่ะใช่ไหมครับ นักเรียนต้องการกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนต้องขาย หนึ่งร้อยสี่สิบ ถูกไหมครับ ดังนั้นราคาที่นักเรียนติดป้ายเราได้มาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ทุน หนึ่งร้อย ต้องการกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงต้องติดป้ายราคาไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เพื่อให้เมื่อหักต้นทุนแล้วจะเหลือ สี่สิบ บาทเป็นกำไรทันนะครับ ต่อมาโจทย์บอกว่าอะไรครับ โจทย์บอกว่า ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนครับ จินตนาการตามครูนะ ถ้านักเรียนลดราคาจากตรงนี้ ครูอยากสอนให้เข้าใจลึกซึ้ง ถ้านักเรียนลดราคาจากตรงนี้ ก็ขาดทุนสิ ใช่ไหม เพราะว่าร้อยหนึ่งมันเป็นต้นทุนของเรา ถ้าลดราคาจากหนึ่งร้อยบาท ก็เจ๊งสิครับ ถูกไหมครับเรียนขาดทุนเห็นเห็น ดังนั้นตำแหน่งที่ลดราคา ทำได้ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งนี้ใช่หรือไม่ เวลานักเรียนวิเคราะห์โจทย์ให้นึกถึงวิธีการของครูใช่ไหมครับ วิธีการของครูนี่พื้นฐานมากๆเลยนะครับเรียน ถ้าเราจะลดราคาเราลดที่ร้อยมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าลดที่ร้อยมันก็ขาดทุนสิใช่ไหมครับ ดังนั้นการลดราคาต้องลดที่ร้อยสี่สิบนักเรียนต้องลดตรงนี้ ลดราคา ลดต่อ นักเรียนอาจจะเคยไปเคยเที่ยวห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับ เวลาเขาติดป้ายอะลดแล้วลดอีกเดี๋ยวลดลงอีกลดลงอีกทุกคนทราบอยู่แล้วครับ ต่อให้ลดกี่ครั้งนักเรียนเขาก็ลดจากราคาติดป้าย ยังไงเขาก็ได้กำไรเขาไม่เคยขาดทุนเห็นไหมครับ อย่างเช่นคนนี้ เขาลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดีๆครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยนักเรียนต้องทราบว่ามันไม่ได้ลดจากหนึ่งร้อยแต่มันลดจากหนึ่งร้อยสี่สิบ ทันไหมครับ อ่ะครูลบตรงนี้นะ ก็แสดงว่า ลดจากตรงนี้ลดจากราคาป้ายหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย เอาไปลดอีกสี่สิบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนมีหน้าที่ต้องดูว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะมันคือกี่บาท หลักการง่ายๆ ดูนะครับ ลดราคาจากป้ายใช่ไหมครับนักเรียนลดราคาจากป้าย จากป้ายป้ายคือหนึ่งร้อยสี่สิบ ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบส่วนร้อยใช่ไหม จากนั้นตัดศูนย์ครับตามหลักการคณิตศาสตร์ปกติศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมครับ แสดงว่าเขาลดราคาไปสิบสี่บาท ก็คือลดจากหนึ่งร้อยสี่สิบ นักเรียนก็ต้องรู้ว่าเหลือกี่บาทใช่ไหมครับหลังจากลด เหลือ เนี่ยนักเรียนข้อนี้ง่ายมากนะครับเหลือนักเรียนก็เอาหนึ่งร้อยสี่สิบ ราคาที่จากป้าย เอาไปลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดอีกสิบสี่บาท นักเรียนลบออกใช่ไหมครับหลักการลบทุกคนทราบอยู่แล้วเนาะ ครูทำให้ดูเล่นๆสมมตินักเรียนยังไม่คล่องจริงๆนักเรียนคล่องอยู่แล้วล่ะแต่ฝึกฝนบ่อยๆครับจะคล่องยิ่งขึ้น เนี่ยครับครูลด ครูลบง่ายๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับก็นี่เหลือสาม นี่เป็นสิบเหลือหก เหลือสอง ใช่ไหมครับ แล้วก็เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบหก แสดงว่านักเรียนน่ะ พอลดราคาไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือราคาป้ายหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท ครูขีดเส้นใต้นะหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทคืออะไร ราคาป้ายใหม่ ป้ายล้างสต็อกใช่ไหมครับป้ายใหม่ ทันครูไหมครับ เห็นภาพชัดเจนเนาะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้เห็นภาพรายละเอียดแสดงว่าราคา final ที่เขาขายคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท ดูไทม์ไลน์ที่ครูอธิบายนะครับเรียน จริงๆข้อนี้ทุกคนพอฟังครูอธิบายเริ่มเห็นภาพว่ามันง่ายใช่ไหมครับ แต่นักเรียนดูเทคนิคของครูนักเรียนจะรู้ว่าเออมันเป็นลำดับ คืออย่างนี้นักเรียนที่มามันคืออย่างนี้ ทุนเนี่ยร้อยบาท เขาต้องการกำไรใช่ไหมครับ กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากร้อย ก็แสดงว่าเขาต้องติดป้าย ปักป้ายใช่ไหมครับ ติดป้ายขายที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เพื่อให้ได้กำไร สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ จากนั้น เขาบอกว่าไม่มีคนซื้อเลย เสียดาย เสียใจมาก ไม่มีคนซื้อเลยราคานี้ เขาก็ลดอีกทีหนึ่ง ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากอะไร สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่เขาอะตั้งโอเวอร์ไว้แล้วใช่ไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ พอ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปั๊บ ก็เหลือราคาสุดท้ายที่เรียนคิดออกมา ก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท อย่างนี้ใช่ไหมครับ ไทม์ไลน์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลดกี่บาท อันนั้นรู้อยู่แล้ว ลด สิบสี่ บาท สิบสี่ บาทก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นี่คือราคาสุดท้ายคือราคา final ราคานี้แหละที่เขาต้องการจะขายสุดท้าย ชัดเจนไหมครับ final แล้วทุนน่ะ ทุนก็ยังเป็นทุนเดิม ทุน หนึ่งร้อย ชัดเจนไหมครับเนี่ยไปต่อนะครับ สุดท้ายแล้วหลังจากลดสองรอบ หลังจากติดป้ายราคาเกินไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือราคาสุดท้ายคือ ทุน หนึ่งร้อย บาท ใช่ไหมครับ ขายเท่าไหร่ ขายติดป้าย วงเล็บนะครับ ขายราคาป้าย ขายราคาป้าย หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท จบแล้วนะครับเนี่ย ได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ชัดเจน เราเริ่มต้น หนึ่งร้อย ไง ไม่ต้องไปเทียบอะไรแล้ว เริ่มต้น หนึ่งร้อย ขาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชัดเจนมาก แสดงว่าแบบนี้เราเรียกมันว่ากำไร ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม กพใจดีมาก ไม่มีตัวเลขที่มากกว่าร้อยเลย ให้เทียบจากร้อย ก็ทุนร้อยขาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่ะ ก็กำไร ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเนี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบหก จากร้อย ทุน หนึ่งร้อย ขาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็กำไร ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครูเห็นหลายๆคนคิดถูกครับนักเรียนเก่งมาก แต่นักเรียนอาจจะไม่มีคิดวิธีการคิดง่ายๆใช่ไหมครับ หลายๆคนก็มีวิธีการคิด แต่ครูสอนให้นักเรียนแม่นยำขึ้น โอเคไหมครับ กลับไปดูที่ครูสอนนิดนึงช้าๆ ดูครูเริ่มต้นนะครับเรียนครูเริ่มต้นง่ายๆอย่างนี้ ทุนหนึ่งร้อยติดป้ายหนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อมาลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยไม่สามารถลดจากร้อยได้ เพราะว่าถ้าลดจากร้อยเราก็ขาดทุน มันต้องลดจากหนึ่งร้อยสี่สิบแน่ๆใช่ไหมครับ ต่อมาเราก็มาคิดว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเนี้ยลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคือลดกี่บาท ก็คือลดไป สิบสี่ บาท พอลดไป สิบสี่ บาทใช่ไหมครับ เหลือกี่บาท เหลือกี่บาทก็คือเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบลบสิบสี่ก็คือเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทคือราคาสุดท้ายใช่ไหมครับนักเรียนหลังจากลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรารู้ราคาสุดท้ายแสดงว่าราคาที่แม่ค้าต้องการขายคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท กลับมาที่ต้นทุน ต้นทุนของเราคือหนึ่งร้อยบาท ต้องการขายหนึ่งร้อยยี่สิบหกแสดงว่าเราบวกกำไรไปแล้ว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คำตอบของข้อนี้คือยี่สิบหกครับนักเรียนตรงไปตรงมามาก หวังว่าทุกคนคงคิดถูกเนาะใครสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ใต้ YouTube ครูได้โอเคนะครับเนี่ยครูจะมาตอบทุกคำถามเลย ต่อมาครับ ก่อนจบนะครับนักเรียนแนะนำว่าเวลาเข้ามาช่องติวของครูให้กด playlist ครับนักเรียนแนะนำเลย นักเรียนจะเห็นว่าครูติวไว้มากมายครับแบ่งเป็น playlist ติวข้อสอบติวกฎหมายติวภาษาไทยติวอังกฤษเยอะแยะไปหมด ดังนั้นนักเรียนกดตรง playlist ครับจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนโอเคนะครับ หลังจากนั้นแนะนำว่าให้นักเรียนกดติดตามหรือกด subscribe ครูไว้กดกระดิ่งยิ่งดีนักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครูอัปเดตโอเคนะครับบางทีใน Facebook มันปิดกั้นการมองเห็น แต่ถ้านักเรียนกดติดตามครูไว้ใน YouTube นักเรียนจะมองเห็นทุกครั้งที่ครูอัพคลิปใหม่ยิ่งกดกระดิ่งนักเรียนจะเห็นครูทุกครั้งเลยโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับนักเรียนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ